พี่น้องเฒ่าเบิด
พี่ละพี่แม่นเบิดพี่เฒ่าเอ้ยพี่พูนโอ้ยทางในพุ่น
เป็นแผ่นไปเลย
เป็นแผ่นไปเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นพ่อเตยบ่ฮู้เอา
โอ้ยดอกงามเอาได้อยู่พ่อเตย
เลือกเอาตัวใดพอเอาได้ก็เลือกนี่เด้อพ่อเตยเอามา
โอ้
เดี๋ยวไปแกงมึงเพิ่นคือว่าแซ่บอยู่พี่น้อง
ขานกยูงพี่น้องกลุ่มหนึ่ง
แล้ว กะจีเพิ่นเฒ่าเอ้ย
ตุปุติปิอยู่บ้าน
โอ้ยป่าถือหัวกะจีเพิ่นตัวนี้
โอ้ย
บ่เห็นบ่ดอกโอ้หลายดอกเพิ่นเฒ่า
หลายดอกอยู่เด้
เอาขอดึงขึ้นก่อนเด้อมันสิถือดอกน้อยมัน
อ้าวดึง
แม่นเบิดตัวนี้
เบิ่งพ่อเตยเบิ่ง
นี่แม่เตยตาดีกว่าพ่อเตยเด้อ
นี่ดอกหนึง
ใช่แล้วครับว้ายแม่เตยคือตาดีแท้วะ
โอ้ยค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาว FC ทุกท่านทุกหม่องทุกบอนเนาะค่ะเนาะขอสวัสดี FC ทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศเนาะค่ะเนาะค่ะเมื่อนี้แม่เตยพ่อเตยกับเขาป่าคือเก่าเด้อพี่น้อง แต่ว่ามาไกลแน่ฝากขายฝากพระล้านกระต่ายขึ้นมาเนาะพ่อเตย
แม่น
มาเลาะเบิ่งเฮ็ดอีตันพี่น้องนำเบิ่งเฮ็ดอีตันหรือตีนเตาล่ะพี่น้องจักสิพอสิมานบ่ช่วงนี้ก็เฮ็ดงดเฮ็ดวายมื้อนี้ก็วันที่ 17 พฤศจิกาพศ2566 พี่น้อง มาลุ้นมาส้มเบิ่งพี่น้องมาเปิดคลิปใส่กับ แถวพะลานเนาะ
แม่นหญ้าดอกน้อยๆงามๆสวยๆเลยมื้อนี้
มาลุ้นมาส้มเบิ่งว่าแม่เตยพ่อเตยสิมานบ่มาเสียงดวงเลยพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดหายากเฮ็ดหายากก็เลยมาเสียงเบิ่งว่าสิพอสิมานเฮ็ดบ่แต่ว่าเฮ็ดดอกเฮ็ดดินก็ยังมีให้เก็บอยู่ทางใต้เนาะพ่อเตย
แม่น
ปลาลางก็ยังมีให้เก็บ
ปลาลางมื้อว่างก็พอได้อยู่พี่น้องได้สองตาอยู่
เฮ็ดดอก แต่ว่าแม่เตยสิมานำเบิ่งเฮ็ดอีตันมาลุ้นเบิ่งนำแม่เตยเด้อมื้อนี้สิมานสิผ่านบ่เนาะ
บัดดีเด้อ FC นักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกกะมาหมายเก่าล่ะพี่น้องบ้านหนองเมกตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีตะวันขึ้นมาสูงแน่เด้อพี่น้องพุ่นขึ้นมารอเบิ่งน้ำเบิ่งเฮ็ดอีตันก่อนสิหมานบ่พ่อเตยขึ้นมาพระลานหินจุ่มคือเก่าพ่อเตยเด้อล่ะมื้อพ่อเตยมาผู้เดียวพ่อเตยก็มาพระลานหินจุ่มก็พอได้อยู่พี่น้อง ติดตามชมน้ำพ่อเตยเด้อไปลุ้นน้ำกันยาวๆเบิ่งว่าสิหมานบ่มื้อในช่วงเฮ็ดอึดเฮ็ดวายเด้อพี่น้อง
อ๋อดอกแรกแหกมานเฮ็ดผึ่งอีตันเฮ็ด
หมานคือเก่า
คือเฮ็ดผึ่งตีนเตาแหละพี่น้องมื้อนี้เสี่ยงขึ้นมาไกลแฮงเด้อพี่น้องพะลานกระต่ายลองเบิ่งลุ้นเบิ่งพี่น้องสิพอสิมานบ่มื้อนี้ดวงขึ้นมาพะลานกระต่ายอีกพี่น้อง
อ้าวแบ่งไปกินแล้วเครื่องหนึง
อ้าวคนละครึ่งเนาะอ้าวมันมานพี่น้อง
อีกดอกอีกดอกอีกดอก
มาลุ้นน้ำแม่เตยพ่อเตยเบิ่งมื้อนี้
แข็งๆอยู่เด้อ
ผึ่งอีตันหรือตีนเตานั่นล่ะพี่น้องสิมานบ่มื้อนี้อีกดอกพ่อเตยบาดนี่หว่า
ครับเป็นเดินไปได้นี่
ดอกใหญ่ๆงามๆเนาะ
ดอกใหญ่ๆงามๆอวบๆก็มีแนวกัดน้ำแน่ล่ะพี่น้อง
เฮ็ดอืดจักสิว่าจังใดล่ะ เลาะซองไปเรื่อยๆ มันใบตองหลายพี่น้อง อีกดอก เฒ่าก็หลายเนาะพ่อเตย
เฒ่าก็หลาย
มีดอกเฒ่าอยู่ นี่ ไว้เป็นเชื้อมัน หาดอกใหม่ หาใหม่ไปต่อ หาดอกงามๆ อีกสองดอก
สองดอกยังหนุ่มๆ อยู่เด้อนี่
กะจีเพิ่นดอกน้อยเพิ่น
พี่ พี่ พี่
งามอยู่
ข้างหลังพุ่นอีกสอง
มันกำลังดอกน้อยก็มีเนาะพ่อเตย มาทางนี้ก่อน นี่ๆ ใกล้ๆ นี่
จักสิว่าไดพี่น้อง ดอกน้อยๆ เพิ่นก็ยังมีอยู่
กล้องแม่เตยก็จักจั่งใดเด้อพี่น้องมื้อนี้ บ่จำปานใดบาดนี้ มันเป็นจั่งใดกล้องแม่เตย <laughs> มันๆ ทีละดอกน้อยๆ ดำๆ ก็มีเนาะ
ยังดำๆ อยู่ ยังดำอยู่
หายากขนาดเลย อ้าว เห็ดผึ้งกระดุมแล้วพี่น้อง นี่พ่อเตยมามื้อนั้นเพิ่นบ่ฮู้
โอ้ย เพิ่นกระดุมเด้อพี่น้องบาดนี้
ได้ยินแต่พี่น้องเพิ่นว่าเป็นเห็ดผึ้งกระดุมเนาะ
แม่น เริ่มบานเริ่มอันนี้แล้วล่ะพี่น้อง
นี่ก็แม่นนี่พ่อเตย
แม่นเบิดพี่
โอ้ย เฒ่า
เฒ่าเบิด
มื้อนั้นเพิ่นมาพ้องามๆ เพิ่นบ่ฮู้จัก
บ่ฮู้จักแล้วล่ะ แม่นเบิด
เลือกเอาเบิ่ง
เลือก ได้เลือกเอาแล้วพี่น้อง ผู้เฒ่าเบิด โอ้ พุ่นน่ะ โอ้ย เฒ่าเบิดเด้อเฒ่าเอ้ย
บ่
พุ่น
โอ้ยเนาะ
แต่เสียดายแฮง
แต่เสียดายพ่อเตยบ่ฮู้มื้อนั้นพี่น้อง
บานมาเบิ่งอยู่ เฒ่าเบิดน่ะ
แม่นหมดเลยนี่ แม่นเบิด โอ้ย เสียดาย ดอกงามเอาได้อยู่พ่อเตยนี่
เลือกเอาตัวใดพอเอาได้ก็เลือกนี่ล่ะพ่อเตยเอามา
เลือกเอา
เดี๋ยวไปแกงเบิ่งเพิ่นคือว่าแซ่บอยู่พี่น้อง สิไปลองเบิ่งกันนะเจ้าของ
เห็ดผึ้งกระดุม
เห็ดผึ้งกระดุมออกหลายขนาด มันเฒ่าเบิดพ่อเตยมามื้อนั้นขนาด เป็นจุ่มเลย โอ้ย เฒ่าแล้วตัวเฒ่า
เฒ่าก็บ่ต้องเอาเพิ่น หาเบิ่งหม่องใหม่จุ่มให้ เอาเบิ่งแน่พี่น้อง
เออ เป็นจุ่มเป็นจุ่ม
เต็มเลยได้พี่น้อง พ่อเตยบ่ฮู้เห็ด เออ ตัวนี้งามยังได้อยู่ จึงแม่นเสียดายเห็ดพี่น้อง
โอ้
เลือกเอาดอกงามเฮาพ่อเตย
โอ้ ทางในแม่นเบิด
เอาไปแกงเบิ่ง
เอาไปลองเบิ่งพี่น้อง ยายหมู่ตัวได้
เอ้า ได้บ่ล่ะนี่
ได้บ่พี่น้อง มื้อนี้มาเล็ม มาเล็ม มาเล็มเบิ่ง เอา พอได้อยู่
เห็ดผึ่งกระดุมมาพ้อเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเป็นเห็ดผึ่งกระดุมบ่เคยได้เก็บเนาะพ่อเตย
แม่น
ก็เลยบ่ฮู้จักบาดเด้อพี่น้องเฒ่าเบิด
เบิ่งที่ละพี่แม่นเบิดพี่เฒ่าเอ้ยพี่พูนโอ้ยทางในพุ่น
เป็นแผ่นไปเลย
เป็นแผ่นไปเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นพ่อเตยบ่ฮู้เอา
โอ้ยเพิ่นบ่ฮู้จักเห็ดกระดุมเห็ดผึ่งกระดุมได้สิเอาได้บ่ล่ะ
โอ้บ่อันนี้เฒ่าเฒ่า
เฒ่าเฒ่าเฒ่าโอ้เสียดายเนาะ เอาปีหน้าพุ่นละพี่น้องบ่ฮู้จักเห็ดกระดุมพี่น้องกำลังฮู้บานนี่ล่ะดอกนี้เขาได้บ่
พี่เฒ่า
หาเลือกเอา
หาเหลือเด้อพี่น้องบานหลายแฮง
ได้บ่หาได้อยู่นั่นเลย
ขาเพิ่นสิเป็นที่ทื่นๆเด้อเห็ดอันนี้คล้ายๆกับเห็ดผึ้งแดงขาลาย
ดอกนี่งามอยู่นี่
พี่เฒ่าพี่อู้เป็นแผ่นเฒ่าทีมกันทะพึดเลยอ้าวพี่น้องเฒ่าก็หาเอาตัวเอาได้เด้อหลายแฮงพี่น้องเอ้ย
หาเลือกเอาตัวเอาได้
พี่หน้าพ้อกันใหม่แล้วแนวนี้
บ่ทันฮู้จักเนาะ
ทั้งท้องเพิ่นก็ยังดีคือกันเด้อกับเห็ดเผิ่งเขาแต่ว่าขาเพิ่นสิซื่น
เสียดายม่วนจุ่มใหญ่ๆเนาะพ่อเตยโอ้ยสองดอกนี่ลมบ่
แม่ เทิงเลือกเทิงเสียดายพี่น้องเอ้ยพอได้พอได้
เออได้อยู่ได้อยู่
พี่น้องทางใต้มือเจ้า
ใส่พ่อเตยบ่เห็นโอ้ย
สิเอาไปลองแกงมึงมันสิเป็นรสชาติจังใด
เห็ดผึ่งกระดุมเพิ่นว่าได้ยินแต่หมู่เพิ่นเห็นแต่เพิ่นลงคลิปเนาะกำลังเห็น
เอ้ยพี่เฒ่าเด้อพี่เฒ่า
เออเออเออเห็ดแดงหนาพี่น้องงามๆเลยกำลังตุ่มๆผึ่งขานกยูงมัน
เห็นเป็นแผ่น
กำลังเนาะพ่อเตย
กำลังเห็น
ลงมาหอดปลาลางอะเด้อพี่น้องมานี่
พุ่นโอ้ยพุ่นดอกน่ะมางามแท้เฒ่า
งามอยู่ตัวนี้ ไปนำเบิ่งเห็ดผึ่งกระดุมกะยังพอได้พี่น้องพะลานกระต่ายพะลานหินซุ่มเนาะ
แม่น
พ่อเตยเห็นไว้มื้อนั้นบ่ได้เก็บ
เฒ่าเบิด
เฒ่าเบิดพี่น้องคันบ่เฒ่าได้อยู่สองตาเพิ่นว่ามันงามเลย
เออมากลับมาโซนห้วยละเมิดน้อยละเมิดใหญ่คือเก่าล่ะพี่น้องไปบ่ฮอดห้องหกดอกพ่อเต้ยนี่
อ้าวมันๆคือเก่าพี่น้องผึ่งขานกยูงพี่น้องกลุ่มหนึ่ง
แล้วกะจีเพิ่นเฒ่าเอ้ย
ตุปุติปิอยู่บ้าน
โอ้ยป่าถือหัวกะจีเพิ่นตัวนี้
โอ้ย
บ่เห็นบ่ดอกโอ้หลายดอกเพิ่นเขา
หลายดอกอยู่เด้
เอาขอดึงขึ้นก่อนเด้อมันสิถือดอกน้อยมัน
อ้าวดึง
แม่นเบิดเด้นี่
เอาเทื่อได้เก็บมือใหม่เนาะ
นี่เด้อ
งามๆเลย
แต่งามๆเด้อพี่น้องบัด
ว่าแม่นลูกปืน
ค่อยๆเด้อบาดมันย่านอันเพิ่นถือดอกน้อยเพิ่นพี่น้อง
ว่าแม่นลูกปืนเลยพุ่นน่ะ
โอ้ยมีแต่งาม
งามๆเลยอู้ ดอกแม่ อาดมางามแต่พ่อเตย
งามๆอีกแล้วเท้างามๆอีกแล้ว
ขาหนุกยุ่งเนาะ อ้าว
งามๆ
เห็ดตุลุอยู่
เห็ดตุลุอยู่
หลังส่ำพี่น้องงามๆเลยเห็ดตุลุอยู่ โอ้ยงามๆเลย หลังส่ำงามๆเลยบัดนี้
หลังส่ำงามๆเด้อพี่น้อง พ่อเตยยังนำเห็ดเผิงอยู่เด้อ เห็ดแดงกะบ่ค่อยได้ถ่ายพี่น้องเขาเบิ่งเด้อพี่น้อง
บ่ได้
พี่เท้าพี่
ดอกงามๆเลย เห็ดอันแดงนะ เห็ดอันหลังส่ำแล้วพี่น้องงามๆนี่
งามๆเลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งยังนำเห็ดเผิงอยู่
งามๆเลย กล่องแม่เตยก็บ่แจ่มแล้วมื้อนี้มันเป็นจังได
เห็ดดอกก็อดลงบ่ได้พี่น้องเบิ่งทีละดอกเพิ่น
ดอก
มา มาพี่เท้ามาพี่
เป็นหมู่เป็นกลุ่ม
เป็นหมู่เป็นกลุ่ม เห็ดแดงหลังส่ำเด้อ
ขุ่นอีกข้างในอยู่พ่อเตย โอ้ดอกงามๆเลยพี่น้อง
เห็นแต่ดอกมุกๆงามๆ น้ำเห็ดเผิงกับไปพ้อเห็ดเผิงกระดุมพี่น้อง
ไปเก็บเห็ดเผิงกระดุม พระลาน
พระลานกระต่าย พระลานหินซุ่มเด้อ
พระลานหินซุ่มพุ่นพี่น้อง ไปจนอู้สุดยอดความไป
เอ้ยมาดอกงามแต่ละเท้า
มาโพดแท้ดอกอัน
ดอกงามหลายก็เก็บก็อดซ่อนเพิ่นได้ล่ะพี่น้อง
เห็ดแดงนะ คุณแม่เตยเห็นอีกหลายดอก
ใช่แล้ว
ไปไปหลายดอกหลาย
มีแต่ดอกงามๆเด้อ
เนาะพ่อเตย
แม่น
อ่ะเพิ่นมาก่อนเพิ่นก็ยังจงไว้ให้อยู่
เอาหุ่มไผหุ่มมัน
หุ่มไผหุ่มมัน เบิ่งพ่อเตยเพิ่นยังจงไว้ให้อยู่เด้
มีแต่ดอกงามๆอุ้ยแดงหนาแดงหนา
ไปนำเห็ดผึ่งกระดุม
เดี๋ยวแกงใหญ่หนึงพี่น้องเห็ดเผิงกระดุมก็ได้
ลงมานี่สวยก็มันคือเก่า
อู้ยผู้อยู่ใต้ตองเขา
อยู่ใต้ตอง
อ้าวผู้จูมเบิ่งขนาด
เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็
มันหมานมันหมานมันหมาน
มันคือเก่า
มีแห้งแล้วล่ะพ่อเต้ยได้เห็ดเผิงกระดุมบ่เคยได้เก็บนำเขา
อู้มีแต่ดอกงามๆเหยียบตูมมันได้น่ะ
ไปเห็น
เออในมือนั่นก็แม่น
ไปเห็นใบมือนั่นบักหลายพ่อเต้ยบ่ฮู้จักสิเก็บ
ว้ายคันเพิ่นเก็บมันได้อยู่ดอกสองตาพี่น้อง
ไปเห็นหมู่เพิ่นลงคลิปพ่อเต้ยก็เลยพาแม่เต้ยนำขึ้นไปข้าอยู่เพิ่นย่างให้หลายเติบมันหมานมันหมาน
เนาะ
อู้พี่เฒ่าเอ้ย
ตูมงามแฮง
ว่าสิบ่ปีนพ่อเต้ยก็สิได้ปีนคือกันได้นี่อู้พี่เฒ่าเอ้ยพี่ตูมเพิ่น
โอ้มีคือกันอู้
อุ้ยดอกดอกดอก
เอาใบใหม่ออกนี่เบิ่งมันบัง
งามงามแฮง
เออ
เอ้า
งามเลย
มาสวยกับมันสวยอีกคือเก่าหั่นละ
นะห่มไผห่มมันพี่น้องอ้าวมีอีกดอกพ่อเต้ย งาม
คันปีนใบตองสิเห็นบ่ โอ้ย ปีนใบตองสิเห็นบ่จัก กำลังเว้าตุลุอยู่พี่น้อง อ้าว มันหมาน มันหมานคือเก่าล่ะพ่อเต้ย
ดอก
รุ่นยาวๆ รุ่นยาวๆ เบิ่ง
ดอกงามคัก
ดอกงามคักงามแน่
เออ ใต้ตอง
มันใต้ตองกับปานนั้นบาดนะ งามๆ งามๆ ซอง ซอง เฒ่าซอง เฮาซอง
ดอก
ดอกมางามแท้ เห็ดเผิ้งแดงหนา
เห็ดแดง
พ่อเต้ยบ้าเห็ดเผิ้งแล้วละ
เห็ดลังส่ำ เห็ด
เออ พี่เฒ่า
เบิ่งล่ะพี่น้อง
โอ้ นะ อุ้ย
ดอกงามคัก
ของงามๆ สวย
ๆ สุดยอดคือเก่าพี่น้อง
สุดยอดตามเดิม
อีกพ่อเต้ย
พ่อเต้ยยังบ้าเห็ดเผิ้งอยู่ พ่อเต้ยเลยหลงว่าแต่เห็ดเผิ้งอยู่เรื่อย
พู้นทางพู้นก็แม่นเด้อ
ใช่แล้วครับ
พู้นฟังทางพู้น
อ๋อ
มันมัน เบิ่ง เบิ่ง
มันก็งามขนาด
งามคักงามนี่ เห็ดลังสามพู้นก็แม่น ใช่แล้ว พ่อเต้ย พู้นทางหน้าพ่อเต้ยพู้นก็แม่น
โอ้ แม่เต้ยคือตาดีแท้วะ
งามๆ เลย เบิ่ง เบิ่ง พ่อเต้ยเบิ่ง
อู้ แม่เต้ยตาดีกว่าพ่อเต้ย
นี่เด้อดอกหนึ่ง
ใช่แล้ว นี่ ว้าย แม่เต้ยคือตาดีแท้วะ
โอ้ย
เอ้ย จังสีแม่ งามๆ เลยบาดนี่
ดอกพอดี
อ้าว เลย คอยเล็มปานนี้ละแม่เต้ยเฮา
อ้าว มา
เบิ่งไปเบิ่งมากันในตาก็หลายเติบแล้ว
เออ นี่ นี่ บางนี่ โอ้ งามแฮง
งามๆ จังสิพ่อเต้ยมักอยู่
งามๆ เลย
เออ
ดอกงามๆ
แดงหลังสำงามๆ เด้อบาดนี้ อ้าว
ตุปุติปิอีเว้ย แกงหวานแท้เด้อนี่ แซ่บ
เท่านั้น
ดอกงามๆ
แดงหลังสำงามๆ เด้อบาดนี้ อ้าว
ตุปุติปิอีเว้ย แกงหวานแท้เด้อนี่ แซ่บ
เท่านั้น
สีสันเพิ่นคืองาม
งามงามงาม
เห็ดลังสำ
ลังสำ อู้ แกงแซ่บเด้อพี่ อ้าย จังซี่แม่ ใช่แล้ว นี่บ่
เออ อ้าว เพิ่น
ลุลุเลยบาด
งามแฮง แกงหวานหวานพี่น้อง
งาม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 
ค่ะพี่น้อง ก็สรุปคลิปในเช้าวันที่ 17 พฤศจิกา พ.ศ. 2566 เนาะพี่น้อง นักล่าเห็ดแม่เต้ยพ่อเต้ยป่าแตกก็เข้าป่าคือเก่าล่ะพี่น้องในมื้อนี้ เข้ามานำเบิ่งเห็ดพี่น้อง มาเลาะเบิ่งเห็ด ไปสู่หม่องสู่บ่อนพี่น้อง สำหรับนักล่าเห็ดมื้อนี้ไปไกลแน่เด้อพี่น้อง ไปนำเบิ่งเห็ดเผิ้งกระดุมที่พ่อเต้ยเพิ่นเห็นไว้ล่ะพี่น้องในตานี่ ทั้งพะลานกระต่าย พะลานหินซุ่มพี่น้อง ไปเก็บไปเล็มดอกที่มันยังเอาได้พี่น้อง ก็ได้พอได้แกงอยู่พี่น้อง สิให้พ่อเต้ยละลองชิมเบิ่งพี่น้อง รสชาติมันเป็นแนวใด <laughs> บ่ทันได้เคยกินพี่น้องบ่ทันได้เคยกิน แต่ว่าไทแขกเพิ่นมาเพิ่นก็ว่าเพิ่นเคยกิน เพิ่นก็ว่าแซ่บ แต่รสชาติเป็นจั่งใดก็สิลองๆ เบิ่งพี่น้อง ลองๆ แกงเบิ่ง เห็นเป็นกลุ่มใหญ่หมู่ใหญ่มื้อนั้น พ่อเตยเพิ่นก็ว่าคันเก็บก็คือสิได้อยู่สองตาแล้วว่า แต่ว่าพ่อเตยบ่ได้เก็บในมื้อที่มันงามเนาะ มื้อนี้มันก็เฒ่าถิ่มหลายพี่น้อง ลงจากพะลานหินซุ่มก็มาเลาะป่าล่างพี่น้อง มานำเบิ่งเห็ดแดงหนาละพี่น้อง เห็ดหลังซ้ำ ก็ได้เกือบเต็มตาคือเก่าละพี่น้อง ในมื้อนี้ ตานี่จะมีแต่เห็ดดอกพี่น้อง ตานี่จะเป็นเห็ดเผิ้งอีตัน กับเห็ดกระดุม เห็ดเผิ้งกระดุมพี่น้อง ก็หมานอยู่พี่น้อง หมานคือเก่า รวมกันก็สิได้เต็มกะตาคือเก่าละพี่น้อง เต็มตาคือเก่าในมื้อนี้เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็หมานๆ พี่น้อง หมานคือเก่า สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกนำเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ